อืมทำไมมันล็อกหลายชั้นจังอ่ะ แล้วมันจะหลุดยังไงอ่ะอยากปีนเป็นเหมือนพี่ข้าวเหนียวอ่ะทำไมมันต้องล็อกหลายชั้นต้องใส่ตะข่ายด้วยอ่ะ
อย่าหายใจแห้งหลายเล็กสิเปื่อย
เออมันไม่ได้เปื่อยหรอก บาสแบงค์หลิว บาสบาสลูกขั้วยังออกข้างนอกอ่ะ เอาบาสบาสเปิดให้ขั้วจริงไหมบาสเปิดจริงเหรอจะปิดนะ จริงเหรอบาสบาสทำไมใส่นี่อย่างนี้โอ้บาส
มันก็นี่ลูก
บาสทำไมทำอย่างนี้อ่ะโอ้
มันนี่ลูก
ทำไม่อยากเลยแล้วก็จากไป
ลูกกันยังกัน
โอ้กลับมานั่งที่เดิมตัวกู
อืม
โอ้อีก
ไป
ไปอีกรอบไม่ได้เหรอก็อยากไปข้างนอกอ่ะ
ว่าอ้วนจัง
อืมไปยังกับมึงไม่อ้วนนะบาสมึงตั้นกูอีก
เหนียวมันว่าบาน
แล้วมันเปิดยังไงเมื่อกี้สอนเปิดประตูหน่อยสิแล้วเปิดประตูอ่ะอันเนี้ย
กูสิไปใส่
มันเปิดยังไงวะ
กูไปน้ำแน่แดง
เอาพี่เขาจะ
กูไปน้ำแน่แดง
แบ่ง
เฮ้ยแล้วมันเปิดยังไงอ่ะมันทำไมไม่สอนเฮ้ยจะบ้าเปิดแล้ว
โอ้ มันรอเล่นกับระบบบหลิว
ไอ้หลิวเอาใหม่ในหลิว
บ่ด้านดอก
หลิวหลิวเฮ้ยความไม่เชื่อหรอกว่าหลิวเปิดได้อะ
ไปอยู่บ่
ไป ไม่เชื่อหรอกว่าหลิวเปิดได้เดี๋ยวในในลองใหม่ในหลิว
แรงบ่
มันเล่งอยู่ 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 มันเล่งหมองอยู่
จอบอยู่เด้อ
อืมเล่งอยู่ อืม
เออสวัสดีอ่ะคุณพ่อ
อืม
จะอยากไปอะหาวิธีออกตั้งนานแล้ว เออนี่แหละหาจังหวะเนี้ย
ออกเลยออกจังหวะนี้ละจังหวะนี้ละ
อย่าอย่า กูไปน้ำในเก่ง
อืมอืมบักโก้เลยว่ะไอ้บุเดียวโอ้บักบานหนีบใบเนาะ
เฮ้ย
อืม
โอ้เสียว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 
เสียว เรียนไปเรียนมาลุยแหม
เสียวกันอีก
เรียนไปเรียนมาลุยเอาลุยตัวเดียวยังพ่อทนน่ะ อันลุยสี่ตัวพ่อเลย
จะดูเอาดี
โอ้ยสนุกวาวเฮ้ยพี่พี่ไปเล่นวาวทางนี้ไหมพวกหนูอยากดูวาว
ๆให้หนูวิ่งด้วยหน่อยเร็วๆเอาไปไปไป
โอ้เออเออว่ะหนูอยากชักวาว
บางทีตัวประกอบแบบเราก็อยากหลุดด้วยนะ รอจังหวะที่เขาเปิดแล้วเราก็เตลิดออกไปข้างนอกเลย ฮ่าย
บ่ใจดอกน้าหลีบ่แบ่งบ่ใจดอก
เขาคั่วพ่อขอคำคมหน่อยได้ไหม
ได้อะวาดมามันเลยคำคมลายแบงค์
คำคมอ่ะเอ้ยตามกูนี่แบ่งคำคมนี่กูเก่งก็หยังนี่คำคมกูคุยกับพี่นวลดูก็หยังนี่
อืม เก่งขึ้นยัง สู้เปียงฟันจะเกียร์บ่นี่ฮะเปียงฟันอยู่บ่
มาบาดเอามานั่งบอกคำคมนู้มันจะบอกคำคม
อ่ะเดี๋ยวนั่งเองไม่ต้องจับเฮ้
กล้องอยู่นี่มึงด่าล่างไหนมึงหันหลังให้กล้อง
น้ำไม่อาบเอาก็ลืมไงไม่รู้ไงว่ากล้องมันจะอยู่ทั้งหน้าข้างหลังก็ต้องเดินตามสิตากล้องอ่ะธรรมดาเราเป็นดาราก็ต้องหยิงซะหน่อยแล้วกันสวัสดีแบงค์สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็จะพูดคำคมแล้วนะจ๊ะฟังเอานะจ๊ะเร็วมาฟังคำคม
อ่ะขอคำคมคำคมหนึ่งความรักนะ เป็นความรัก อืม
ผมรู้นะครับความรักกับคำคมนะครับ ผมขอพูดเองได้ไหม
ไม่เอาไม่ต้องมาแย่ง อืมกูเลยไม่ได้พูดสักทีคำคม กูจะไม่เดินบ่อยยังวะ
นั่ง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 
อืม
นั่งลงนั่งนั่ง
บ้าเลย
อ่ะอ่ะ
นั่ง
บ้าอย่าไปแตะต้องอืมน้ำไม่อาบไปสกปรกอย่ามาตีนะอืมบอกพ่อกูไล่ออกนะมึง
กล้องกล้องอยู่นี่กล้องกล้อง
ไหนกล้อง
อ่ะคำคมคำคม
อ่ะ ฟังเอาแล้วกันแต่ไม่อยากมองกล้องเขิน
กล้องกล้องกล้อง
ความรักทำให้คนตาบอดบาสแต่ถ้าเป็นตอดทำให้สิ่งกงตัวอะไรวะ